ผมคิดว่าเราทุกคนต่างก็มีการเดินทางที่ไม่ได้คาดหวังไว้ แต่ที่นี่กลับทำให้ผมได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ และเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่นาขั้นบันไดบ้านปางมะโอ หลังจากลงห้วยกุ๊บกั๊บ เราก็ออกเดินทางกันต่อ
ขอบคุณครับ
ซึ่งทางที่พักก็จะมาส่งเราที่คิวสองแถวรถแม่แตง และจากจุดนี้เราจะไปลงที่ตลาดแม่มาลัย เพื่อหารถต่อไปยังอบต.ป่าแป๋
จอดตลาดแม่ลายให้หนูหน่อยนะคะ
แม่มาลัย
แม่เอาใช่ค่ะแม่มาลัย
แม่มาลัย ด้วย
หนูจะต่อรถไป
ไปปางมะโออะครับ
ไปไอะไรอบตป่าแปะ
ป้าแป๋
ปะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
และจากคิวรถสองแถวแม่แตง เราก็จะใช้เวลา สิบห้า นาทีในการมาที่ตลาดแม่มาลัย
รถสีขาวอยู่ฝั่งตรงข้ามเหรอคะ
เข้าบันไดหน่อย
อ๋อ
เข้าไปใน เดินเข้าไปในแล้วลูก
อ๋อได้ค่ะหนูไปถามมาค่ะขอบขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าจะนั่งรถไปลงอบตป่าแปะค่ะ ป่าแปะแปะป่าแปะ ป่าแปะ
พอจะออก
ค่ะ
รถไม่แต่งคล้ายๆรถสีขาวๆอ่ะ รถโดยสารสีขาวเขาจะจอดอยู่ข้างทางนะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ รถสีขาวๆเนาะ
เออเรือบอกรถสองแถวสีขาวๆเดินเข้ามาตป่าแปะค่ะอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ
นี่
อยู่ตรงนี้เหรอคะ
แต่วันวันอาทิตย์ที่มันมีหรือเปล่า
อ๋อ
ไปเมื่อกี้ในคัน
โอ้
โอ้เวรกรรม
ไม่ทัน
นั่นคงเป็นข่าวร้ายและก็ผิดคาดไป เพราะว่าวันนี้รถที่ไปยังอบต.ป่าแป๋เพิ่งจะออก
ต่อได้ยัง
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในวันนี้จะมีรถเที่ยวนั้นอยู่เที่ยวเดียวด้วย
เขาไม่มีเบอร์โทรถามหรืออะไรใช่ไหมคะ
แต่ว่าในระหว่างที่เรามึนๆงงๆกันอยู่ ก็มีคุณพี่ใจดีช่วยหาเบอร์ และทำให้เราติดต่อกับรถสองแถวได้ในที่สุด
ค่ะขอบขอบคุณค่ะหนูรออยู่ตรง
หน้าร้านยายปลา
ตรงหน้าหน้าร้านคุณ
ปลาปลายายปลา
ยายยายปานะจ๊ะ
<laughs>
จ้าค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้มีร่มไม้หินอ่อน
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เรานั่งรอคุณลุงที่จะมารับสักพัก พร้อมกับเสบียงจากร้านของพี่ๆที่ช่วยหารถให้ เป็นการอุดหนุนและแลกเปลี่ยนน้ำใจกันเล็กๆน้อยๆ
หนูลองยิง จี พี เอส ไปอะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึง
และเมื่อคุณลุงมาถึงก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ จากการพูดคุยกับคุณลุงทำให้ทราบว่ารถที่ไปยังอบต.ป่าแป๋จะมีแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เที่ยว ซึ่งจากตลาดแม่มาลัยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง และเราก็มาถึงในเวลาที่สายฝนกำลังเริ่มเทลงมาพอดีเลย เรามาถึงกันในเวลาบ่ายโมง และได้พบกับหมานชายหนุ่มที่เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ ซึ่งตามประสาที่เจอกันครั้งแรก มันก็คงจะเกร็งๆกันบ้าง และในระหว่างที่รอฝนซานี้เอง เราก็หารถที่จะเดินทางต่อในตอนขากลับ
พรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบแปดอะค่ะ ใช่ค่ะ
และเมื่อฝนเริ่มซาลง เราก็ออกเดินทางกันต่อ ด้วยการซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับหมานและน้องชาย ระหว่างทางผมพูดคุยกับหมานไปตลอดทาง ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น แต่ว่าก็น่าเสียดายที่เสียงในบางช่วงเนี่ยมันไม่ติดเข้ามา
อืม
สำหรับเส้นทางการไปปางมะโอมันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่าตัดสินใจถูกนะที่ไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์มาขับขึ้นไปเอง เพราะด้วย skill การขับของผมคงไม่สามารถมาได้แน่ๆ
วันนี้ไม่ฝนไม่ตกเลย อ๋อ ตกนี่จะแฉะกัน โอ้โหเฮ้ย
และทางในบางช่วงก็มีความชันเอาเรื่องอยู่นะ และพอมีฝนลงมาแบบนี้ในบางจุดก็จะมีดินโคลนอยู่ด้วย แต่ว่าเราก็ไปได้ราบรื่นดีนะ ไม่ได้ติดขัดอะไร นั่นก็คงเป็นเพราะหมาและน้องชายคงจะขึ้นลงกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ซึ่งเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ขึ้นมาจนถึง
ใช่อันนี้โอ้โหสุดยอด โอ้โห unseen unseen
พอได้เห็นสีเขียวๆของที่นี่ มันรู้สึกสดชื่นมากจริงๆ รวมถึงความเย็นของอากาศ เราได้เจอกับพ่อแม่ของหมานพอดี และก็ได้ทักทายกันเล็กน้อย ซึ่งก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากการต้อนรับได้เป็นอย่างดีเลย
โหกระท่อมปลายนาของเราคืนนี้ อ่ะ โอ้พี่คืนนี้เราจะนอนกระท่อม ริมนานะคะพี่ดูดิ นาขั้นบันได สวยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ปางมะโอ
นะจ๊ะ
ใช่แล้ว เมื่อกี้เป็นไงทาง
ทางสุดยอดตับไตสะเทือนหมดเลยให้เราก็นึกว่านิดๆหน่อยๆ
ไม่ไม่
เขาบอกเขาบอกไม่จริงๆก็ไม่ต่างกับเท่าไหร่นะเอาเรื่องอยู่
แต่ อืม แต่หนูจะบอกว่าคุ้ม ขึ้นมาแล้วเห็นดู
ผม
คุ้มมากอ่ะ
ไหนไหน เขียวจริงๆนะ
คุ้มแบบ ไม่รู้อ่ะ หนูเห็นแวบแรกหนูรู้สึกเลยว่า คุ้มจริงๆอ่ะที่เดินทางมา
ไหนพาไปดูตรงนู้นหน่อยเซ
ตรงนี้เหรอคะ นี
จ้ะพาไปดูหน่อย
่ อันนี้เราก็จะมานั่ง นิ้ว <laughs> โอ้แค่ได้นั่งไขว่ขามองวิวข้างหน้าเนี่ย ก็มันก็มีความสุขแล้วอ่ะพี่
จ้ะ
เหมือนได้มาชาร์จแบตจริงๆเลย
อืม แล้วในห้องเป็นไง
ก็ในห้องไปดิ
ไป
นี่นี่อย่าเพิ่งไปในห้องมาดูด้วย มีเป
ไหน
มีเปด้วยนะ อึ๊บ เอาลงก่อน เพิ่งเห็น นี่ เอ้ย นี่
ไหน
<laughs> โอ้โคตรสบายเลยพี่
เออ อืม
โอ้ มุมนี้เป็นไง มุม ฟินมาก ไปดูห้องกันดีกว่า
ไป
พี่เล่นกีตาร์เป็นบ้างถ้าเล่นเป็นนี่ เล่นให้หนูฟังอะนะคืนนี้
ไม่เป็น ไม่เป็น
นี่นะคะ
ดีได้อยู่คอร์ดเดียว
ก็เรียบๆง่ายๆ
อืม
ไฟฟ้าก็ ไม่มี ตอนนี้เปิดไม่ได้
อ่า
อืม
เขาน่าจะทำเป็นเวลาหรือเปล่าอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ
ใช่ ไม่แน่ใจ แต่นี่
แต่อยู่นี้ก็ไม่จำเป็นแล้วไฟฟ้า
ที่นอน โอเค
นี่
เดี๋ยวพี่ดูนะ
ที่นอน
นอนนะ
จ้ะ
แล้วเปิดมา แทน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 
ไหน
ว้าว
โอ้โห
แล้วนอนดูวิว โอ้โห มันจะมีอะไรเขียวได้ขนาดนี้อีกไหม
อือหื อ
คือเหมือนมาพักพักผ่อนอ่ะ หนูแบบ
เขียวจัด
ทำไมมันเจริญหูเจริญตาหนูอ่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชุ่มฉ่ำอ่ะ
เหรอ
อืม
มันมันเขียวไปปะ โอ
เป็นไง
้
จาก จ้องมองคอมมา มาเจออะไรเขียวๆอย่างนี้
อืม
สดชื่นบ้างไหม
เหรอ ไม่ห่างปีแล้วนะว่า
อากาศที่เย็นสดชื่นแบบที่เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เราไม่ได้ มันทำให้เรานั่งรับลมกันแบบลืมเวลาไปเลย แบบที่บางคนอาจจะเรียกว่านั่งโง่ๆอยู่เฉยๆ ซึ่งในยุคที่ทุกอย่างหมุนไปเร็วแบบนี้ การได้ผ่อนคลายและปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างว่างเปล่า มันก็ช่วยให้เราได้ชาร์จแบต ให้สิ่งที่มันตึงอยู่หย่อนกลับลงมาบ้าง และในช่วงวัยนี้ผมชอบช่วงเวลาแบบนี้จริงๆ อะไรนะ ไปเดินเล่น ไหน ผมบอกตามตรงว่าปางมะโอเป็นชื่อที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ที่ได้ลองมาก็เกิดจากจอยเอาภาพจากเพจมาให้ผมดู และก็ได้แต่บอกว่าต้องให้ผมพามาสักครั้ง ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าก็คงเหมือนกับเราได้มานอนในทุ่งข้าวปกติ แต่ว่าพอได้มาสัมผัสจริงๆ มันดีกว่าภาพที่เห็นมากๆ คงเพราะว่าอากาศที่เราสูดกันได้แบบเต็มปอด กับอัธยาศัยของหมาและครอบครัวที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้มาบ้านเพื่อนจริงๆ
อากาศดีจัง
อากาศดีมาก
แม่ทำอะไรกินคะ
เราอดไม่ได้ที่จะเข้าไปดูแม่หมานทำกับข้าว แต่ว่าก็คงช่วยได้ไม่เท่าไหร่
ซื้อกินกันอย่างก็ไปทำงานกลับมาก็ดึกแล้วอ่ะ
แม่หมานเป็นชาวเขาปะปากยอนะ เราเลยสื่อสารกันแบบเดาๆไปบ้าง ซึ่งการได้เห็นวิถีชีวิตที่สามารถเอาพืชผักในสวนมาทำกับข้าว และอยู่กันแบบเรียบง่าย มันก็เป็นเสน่ห์ที่เราชอบ และหวังว่าในอนาคตเราจะได้อยู่แบบเรียบง่าย และได้ใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง
ใส่นะกูใส่นะโคนี่ <laughs>
เขาตำอย่างนี้ ซึ่งระหว่างที่ทำกับข้าวกับแม่อยู่ เราก็ได้ทำความรู้จักกับศิลป์เพิ่ม และศิลป์ก็พาเราไปดูผักที่สวนของบ้าน
ครับผม โอ้นี่เหรอ โอ้
แต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ยไอ้หน่อยจะดีหน่อยครับพี่
อ๋อ
อันนี้เก็บไปแล้วครับมันยอกอีก
อ๋อ
แบบนี้หน่อยมันจะดูแบบ
อ๋อลูกเป็นอย่างนี้เองเหรอ
ปลูกไว้นานปะคะเนี่ย ผมจะได้กินลูกมัน
อันนี้ ประมาณถ้าเริ่มนี้ต้องประมาณถ้าถึงได้เก็บนี่จะประมาณแปดเดือนครับพี่
แปดเดือน
เราเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะปลูกข้าวแล้ว ที่นี่ก็ยังปลูกผักและผลไม้ไว้อยู่อีกหลากหลายเลย
ก่อนก็จะมีแค่บ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
แล้วเนี่ยมาคนเดียวก็นอนหลังเนี้ยคนเดียวตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเลย ตอนช่วงเช้าถ้าฝนตกช่วงเช้าอ่ะจะเป็นหมอกเร็วๆแบบนั้นอะล้อแบบนี้เลย
ระหว่างกลับที่พักเราได้เจอกับเมย์ ซึ่งเมย์ก็จะมาพักที่นี่ในทุกๆปีเลย
ครั้งแรกก็โดนตกแล้วใช่ไหม
โดนตก ตกจังๆเลย
เข้าไปดูแม่ทำกับข้าวยัง
เข้าไปดูแล้วค่ะ
ไปดูนะ
เข้าไปมาแล้ว ไปช่วยตำน้ำพริกมานิดนึง
ที่นี่น้ำพริกอร่อยมาก
<laughs> น่ากินจัง น้ำพริกนี่เป็นฝีมือเราด้วยนะ
กินข้าวกินข้าวเลยครับกินกินกินก็แล้วครับ
ปางมะโอนี่คือมาจากหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ชื่อชื่อหมู่บ้านครับ เราตั้งชื่อตามหมู่บ้านเนี่ย ตอนแรกแบบ ตอนแรกก็อยากจะตั้งชื่ออยู่นะแต่แบบยังไม่มีใครรู้จักหมู่บ้านเราเลยเห็นในภาพกับความเป็นจริงเป็นไงพี่
โอ้พี่ว่าสวยกว่านะเพราะว่ามันมีกลิ่นมีความเย็น ใช่ใช่
คือ เอาจริงๆไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้คาดหวังอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาเจอแล้วรู้สึกว่ามาพักผ่อนจริงๆแล้วก็ เงียบอะพักผ่อนจริงๆเลย เมื่อกี้จะหยิบโทรศัพท์มากด จะดูที่พักอ้าวสัญญาณเราไม่มีนี่
มื้อเย็นกับชุดขันโตก ถ้าพูดถึงรสชาติแล้วต้องบอกว่าอร่อยสมกับเป็นอาหารพื้นบ้านจริงๆเมนูเด็ดที่ผมยกให้ก็คงเป็นน้ำพริกที่วันนี้เราก็มีโอกาสได้ช่วยแม่หมานตำด้วย
จะหมดแล้วนะจะเกลี้ยงทุกอย่างละ
เกลี้ยงทุกอย่างจริงคือน้ำพริกอร่อยสุดยอดบอกเลย
ให้จังหวะเขาหน่อย
ทำให้เขาผิดจังหวะ แต่เหนื่อยอะ
ใช่ตอนตีกัน
ตี
ใช่ตอนตีกัน
บรรยากาศรอบกองไฟในค่ำคืนที่ทำให้ผมนึกถึงตอนเรียนลูกเสือ
เหมือนคุยไปร้องไห้ไปแต่จริงๆไม่ให้นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องซึ้งขนาดนั้น
เรามองไปบนท้องฟ้าก็เจอดวงจันทร์ที่สว่างที่สุดในคืนนี้ แต่ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่มีไฟฟ้ารวมถึงสัญญาณโทรศัพท์แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันเพราะมันทำให้เราไม่เอาแต่ก้มลงดูหน้าจอสี่เหลี่ยมที่ไร้ชีวิต และได้หันมาสนใจกับเพื่อนรอบข้างผ่านบทสนทนาที่แลกเปลี่ยนกัน มันก็ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
เอาเลยพี่กินเลย
อ่า
ค่ะ
มาปีแรกเลยตอนนั้นยังไม่มียังไม่เปิดบ้านเลยนะ ปีครั้งแรกอ่ะ
ไปรับพี่เมย์เนี่ยเหรอ
ใช่ที่แม่มาลัย
เราจะมีเราจะมีเพลงใหม่
เขาถามไปแบบเหมือนมีมีความหวังอะ
หวานหวานไปก่อน
ทางกันดี <laughs> ขอบคุณครับ
อาหารมื้อแรกของวันที่แม่ตั้งใจทำมาให้พร้อมกับชุดดริปกาแฟ ที่มีทุ่งนาสีเขียวอยู่ตรงหน้า ทำให้ผมและจอยหลงเสน่ห์ความธรรมดาของนาขั้นบันไดบ้านปางมะโอได้แบบไม่ยากเลย
มื้อเช้าของเรา ก็วันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ
ไหนจ๊ะ
น่ากินไหม
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่แค่เพียงหนึ่งคืน มันเป็นเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากจริงๆ ระหว่างที่เรานั่งชมวิวกันอยู่ หมานก็ชวนเราไปคั่วกาแฟพอดี ซึ่งวันนี้เราก็โชคดีที่จะได้เอากาแฟที่เราคั่วกลับไปฝากที่บ้านด้วย
บางทีพอเรามาอยู่ปุ๊บเรารู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยจริงๆพอถ้าถึงขั้นที่แบบเรา เราทำอะไรไม่ได้จริงๆอะเราไม่ได้เลยนะเพราะมันมันมีหลายอย่างที่ แม้กระทั่งก่อไฟอ่ะ
ใช่จริงอันนี้เรื่องจริง
แม้กระทั่งก่อกองไฟเรายังไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรที่เราคิดว่าเหมือนมันก็ไม่ได้ยากมันก็เราน่าจะทำได้แต่จริง
ๆมันยากนะ
มันยากสำหรับเรามากเลยพี่มันยากสำหรับเรา มาพี่
ฮะ
ลองสิ
ทำไม่เป็นแต่ต้องยกขึ้นนะครับ
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก
เออ เออเออ เอ้ย
เออ
พี่หนูว่าอย่าเสี่ยงเลย
พอเราได้มาลองคั่วกาแฟด้วยตัวเอง มันก็ทำให้รู้ว่ากว่าจะมาเป็นกาแฟให้เรากินหนึ่งแก้ว มันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว
เร็ววะ
โอ้โห
เราต้อง
เธอรอ
รู้จักตัวเองดีที่สุดแล้วพี่
การได้มาที่นี่ทำให้ผมได้มุมมองใหม่ๆ ได้รู้จักการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ที่ช้าลงและได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ผ่อนคลายกับธรรมชาติจากช่วงเวลาที่เครียดจากการทำงาน
สำเร็จแล้วเหลือเท่านี้อันนี้โอ้โห
อันนี้หกไปครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่ง
มันเปลี่ยนความคิดของผมไปเลยจากเดิมที่อาจมองในการทำงานที่เราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆเพราะจริงๆแล้วถึงเราจะมีเงินไม่เยอะเราก็สามารถออกไปหาความสุขที่เหมาะกับตัวเราได้โดยที่ไม่ต้องรอเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆจนบางทีกว่าเราจะได้ออกไปทำในสิ่งที่เราชอบ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราโรยลาไปมากแล้ว
อันนี้ก็เป็น เมล็ดกาแฟคั่วผลงานของเรานะคะคั่วเองกับมือเดี๋ยวเราจะเอากลับไปฝาก
จะหกไปเยอะอยู่นะ
โอ้โหตอนแรกเอาลงมาตั้งเยอะอันนี้อันนี้ฝีมือพี่เบียร์นะคะนี่ฝีมือจอย
ไหน เธอเนียนละ
หนูชื่อจอยค่ะ
จอย
จอยอันนี้เบียร์
เบียร์เบียร์ครับ
เบียร์เบียร์กับจอย
เบียร์กับจอยมาอีกแน่นอนค่ะติดใจเลย
ดูติดแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
มันจะเป็นยังไงอาการเวียนหัวอะไรเงี้ยหายใจออกหายใจ
เจอกันใหม่ค่ะ แต่ถ้าไปนอนตรงที่เมย์ก็ต้องหารถมาประตูท่าแพใช่ไหม
ใช่ก็นั่งก็นั่งสองแถวก็ยี่สิบบาท
เมย์ฝากถือนั่นดิ ใครเห็น
โอ้โห
โอ้โห
เจอนี่ใจ
ประเด็นคือแบบว่า แล้วใดๆคือหน้าสดมาก ไม่ได้อาบน้ำด้วย
อย่าพูดสิเดี๋ยวก็รู้
แต่ไม่ดีใจที่ได้เจอพี่จอยกับพี่เบียร์นะคะ
ดีใจเหมือนกันค่ะ
ขอให้ช่องแบบว่ายอดถล่มทลาย
โอ้โห
คือแบบในวันที่ถล่มทลายอย่างน้อยเมย์จะเข้าไปไปคอมเมนต์ว่าแบบฉันเองนั่นฉันเองพวกเธอเห็นหรือเปล่า